สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ยายปาจะมาทำลาบกุ้งนะจ๊ะพี่น้องลาบกุ้งเนาะนะคะยายปาก็ขอเปิดไฟก่อนเนาะนะคะเปิดไฟเตาแก๊สเนาะไม่ใช่เตาแก๊สนะเตาไฟฟ้านี่นะจ๊ะ เนาะนะคะโอเค เปิดไฟปานกลาง ยายปาก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยเนาะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะ ใส่น้ำที่กระทะฮะ ยายปาก็ ใช้กุ้งเนาะนะคะ กุ้งกุ้งยายปาก็ เอ่อ เอามาบดเนาะนะคะมาบดเนาะนะคะใครจะทำเป็นตัวก็ได้นะจ๊ะยายปาก็ใช้บดเอานะคะ ใส่ลงไปนะคะปนกับน้ำนี่แหละจ้ะ ยายปาก็บดละเอียดเลยเนาะใครจะเอามาทำเป็น กุ้งมันทอดก็ได้นะ ยายปาก็เพิ่ง ลองทำดูเนาะนะคะ อยากกินน่ะนะฮะมะนาวจ้ะยายปาก็บีบมะนาวลงไปเลยเนาะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆเนาะ เกลือป่นนะคะ เกลือป่นยายปาก็ใส่เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ ประมาณกะเอานะคะของยายปาก็ประมาณครึ่งช้อนเนาะ ยายปากิน เอ่อส่วนยายปาบอกตรงเนาะยายปาบอกบ่ค่อยกินอาหารดิบๆเนาะนะคะทุกอย่างยายปาต้องแบบ ทำซุปก่อนนะคะ ก็สีกุ้งก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะ อันนี้เนื้อกุ้งล้วนๆนะคะ ยายปาก็บีบมะนาวใส่เกลือใส่น้ำลงไปคุกคิกคุกคิกเนาะ เราก็เหมือนรวนละจ้ะนะคะรวนแต่ใส่อ่ามะนาวอะนะคะใส่น้ำลงไปเกลือลงไปเนาะ ส่วนมากยายปาทำกับข้าวยายปาก็จะกิน เกลือมากกว่าน้ำปลาเนาะไม่ใช่ว่าไม่กินน้ำปลานะกินอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง เรา ก็รอกุ้งสุกเนาะนะคะ ใช้เวลาไม่นานเนาะ ยายปาบดกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อกุ้งก็เริ่มสีเปลี่ยนแล้วด้วยจ้ะ เริ่มออกแดงๆแล้วเนาะ ตอนนี้ยายปาก็ กุ้งสุกแล้วเนาะนะคะ สุกให้ทั่วถึงนิดนึงเนาะนะคะ เขี่ยไปเนาะนะคะ เพื่อไม่ให้เขา จับก้อนเท่าไหร่ ที่จริงยายปาจะเอามาทำ ทอดมันกุ้งเนาะนะคะ แต่ไม่ได้ทำเนาะนะคะ ปาก็เลยเอามาทำลาบกินนะคะ มาดัดแปลงทำลาบกินเนาะนะคะ สุกเร็วนะคะยายปาก็จะปิดไฟเนาะ เสร็จแล้วยายปาก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะ ข้าวคั่วยายปาก็จะหมดพอดีเลยเนี่ยจะไปเมืองไทยอะเนาะ นี่ค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ข้าวคั่วโรยลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ ยายปาก็ใส่ไปช้อนนึงแหละ ต่อมาก็ข้าวคั่วค่ะเนาะ ข้าวคั่วยายปาก็เป็นข้าวคั่วที่ยายปาทำเองเนาะ ยายปาก็ใส่ลงไป เอ่อ สองช้อนเนาะ สองช้อนกาแฟแล้วจ้ะ จากนั้นมาก็ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ผงนัวเนาะ เสร็จแล้วก็คนละค่ะ ทำง่ายๆเนาะ ไม่ต้องพิธีรีตรองนะคะ มะนาวเราก็บีบตอนที่เราลวกกุ้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เราจะได้ทั้งความ อร่อยเนาะ อยู่ในนี้เลยนะคะ หวานมันฉันคือเธอ จากนั้นมาก็ใส่หอม หัวใหญ่ลงไป ใครมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงด้วยจ้ะ ยายปาก็มีหอมหัวใหญ่ก็ใส่ลงไปเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ ทำกินง่ายๆในต่างแดนค่ะ ก็ใส่ ยายปาไม่มีต้นผักชีเนาะ ยายปาก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมนะ ใส่หอมอย่างเดียวเนาะ นี่แค่นี้ก็สวยหรูแล้วค่ะ อร่อยในต่างแดนเนาะ ชิมชิมชิม อืม ไม่เปรี้ยว บ่เปรี้ยวด้วยจ้ะ ยายปาก็ขอเติมมะนาวอีกนิดนึง ยายปาชอบกินเปรี้ยวๆ ปุ่นน่ะท้องร้องออกๆเลยนะ ชิมเอานะทำแล้วก็ชิมนะเราจะได้ความหวานของเนื้อกุ้งนะคะ เผ็ด เค็ม ที่เราเติมเครื่องลงไปนะฮะแล้วก็เปรี้ยวเนาะนะคะจากมะนาวเนาะแต่ความอร่อยของกุ้งก็คือมันเนาะกุ้งมันอยู่แล้วนะฮะ อืมอันนี้ใช้ได้เลย แซ่บ อืมอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้าลาบกุ้งยายปลาคนโข Channel จ้า ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะลาบกุ้งเนาะกุ้งถ้าเราลาบนะคะบางคนก็ทำเป็นตัวตัวก็ได้นะคะแต่ยายปลาเป็นกุ้ง ที่ยายปลาไปบดเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เนี่ยแหละค่ะลาบกุ้ง ฝีมือยายปลาคนโขจ้ะ พอกินได้บ่หน้าตานะพี่น้อง คลิปนี้ยายปลาคนโข Channel ก็ต้องขอตัวลงก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ